ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด จอมมาร นับจากต้นจนบัดนี้ จิ้งอันอ๋องไม่ได้กล่าวถึงเผยหนันเวย น้ำใจตระกูลอ๋องโหบางเบาดังแผ่นกระดาษดังคาด หลังลงจากม้าสีเฟิ่งเหนียนปักทวนบัดดลบนถนนใกล้ศพและทหารม้าเบาที่บาดเจ็บ เดินไปหยุดข้างทหารนายหนึ่งที่หยวนเหมิงลงมือพันแผลด้วยตนเอง ยอบตัวลงรับงานต่อจากหยวนเหมิง ทหารม้าเบาต่างมองออกว่าซื่อจื่อทำแผลอย่างคล่องแคล่ว โดยเฉพาะ ท่าก้มหน้ากัดดึงปมผ้าพันแผลให้แน่น เหน่งเออเหมยเห็นแล้วยังประทับใจ ตลอดทางพวกเขานับว่า พอเข้าใจนิสัยใจคอของซื่อจื่อ ช่วยชีวิตคนกลางวิกฤตที่ด่านประตูผี แต่บนเรือหลังจากนั้นซื่อจื่อก็ไม่ตีสนิทกับผู้ใด ต่อมายุทธนาวีกับชิงโจวก็ทะยานนำหน้ากำลังพล เคยหัวหดเสียชื่อความแหลมคมของทัพเป่ยเหลียงเสียที่ไหน กระทั่งซื่อจื่อของจิ้งอันอ๋องยังต้องกระโดดน้ำเป็นลูกหมาตกน้ำ สีเฟิ่งเหนียนกล่าวว่า หากตอนนั้นอยู่ในเหตุการณ์จะจับถังอินซันรองผู้บังคับการตงจิ้น ลูกสมุนเก่าของกู้เจี้ยนถัง แขวนบนกำแพงเมืองอินชวน ผู้ใดกล้ากล่าวว่า สีเฟิ่งเหนียนกล่าวเลื่อนลอยอีก วันนี้ ยังไม่ต้องเอ่ยถึงออกดาบหาญกล้าปกปักตนเอง ค่ายอักษรเฟิ่ง แม้มองเพียงแวบกลับตาตึง รู้สึกว่า วิชาดาบอัศจรรย์น่าตื่นตะลึง เมื่อครู่ นำทัพแปดสิบทหารม้าเบาประจันหน้าหกร้อยทหารม้าเกาะหนัก หนึ่งทวนสอยแม่ทัพยุทธห้าวหาญผู้ทรงพลังไม่สามัญตอกหลังม้าและแทงปิดชีพ ก่อนการรบเอ่ยเพียงสองคำว่าชักดาบ หลังการรบเอ่ยเพียงสองคำว่าเก็บดาบ ความเด็ดเดี่ยวนี้คล้ายเป่ยเหลียงอ๋องอย่างยิ่ง และในตอนนี้ ยังพันแผลให้ทหารชั้นผู้น้อยที่มีสถานะแตกต่างกันสิบหมื่นแปดพันลี้อย่างเงียบๆเคยพล่ามโวยวายสักครึ่งคำหรือไม่ สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยเสียงเบากับทหารม้าที่สองตาแดงก่ำว่า ข้ารู้ชื่อของเจ้า หวังซง ตอนข้าฝึกดาบบนเรือในทะเลสาบชุนเสินเจ้าอยู่ยามกะดึก เขาหยุดชะงักไปครู่หนึ่งเอ่ยว่า ตอนนั้นทหารที่อยู่ยามพร้อมเจ้าชื่อหลินเหิง รบจนตัวตาย ถูกหวังมิงอินแทงด้วยทวน จำได้ว่าตอนนั้นเขาถกเถียงกับเจ้าตรงหัวเรือ หลินเหิงพยายามช่วยพูดจาดีให้ข้า กล่าวว่า ข้าฝึกดาบไม่ใช่วางท่าเป็นไม้ประดับ น่าเสียดายตายเสียแล้ว สีเฟื่องเหนียนลุกขึ้น ดึงทวนบัดดลออก เดินไปทางรถม้า เอ่ยเสียงเรียบ หวังว่าจะไม่มีใครตายอีกแล้ว ทหารอาสาม้าขาวเก้าสิบกว่านาย ไม่ว่าบาดเจ็บหรือไม่ ต่างคุกเข่าลงพร้อมเพรียง ประกาศเสียงก้อง ค่ายอักษรเฟิ่งยินดีรบจนตัวตายเพื่อซื่อจือไม่ถอย ที่ไกลออกไป เผยนั้นเวยสีหน้าเผือดซีด แววตาสลับซับซ้อน ในกระท่อมที่ปลูกกระจัดกระจายกลางบึงอ้อ ชายชราลุกขึ้นจากไป ในมือกำต้นหญ้าก้านเล็กใช้สำหรับพยากรณ์ทำนาย ถือเป็นศาสตร์เสี่ยงทายโบราณที่สาบสูญไปแล้ว หญ้าเสี่ยงทายหาได้ทั่วไป แต่ไม่ใช่ว่าผู้ใดก็เสี่ยงทายลิขิตสวรรค์ได้ ดังนั้น ในแปดการเสี่ยงทายโบราณ รวมการเสี่ยงทายด้วยกระดองเต่า ศึกษาการเสี่ยงทายด้วยหญ้าขั้นพื้นฐานง่ายดายที่สุด แต่สำเร็จยากที่สุด ชายชราท่าทางดังปราชญ์บัณฑิต ฉีกแล้วฉีกอีก เหมือนไม่ตั้งใจ ก่อนทิ้งหญ้าลงพื้น เดินออกจากบึงอ้อ พบชายหนุ่มที่ตัดผ่านบึงอ้อแน่นขนาดออกมาพอดี ด้านหลังชายหนุ่มมีมนุษย์เกราะแดง ในมือถือกระบี่เล่มยักษ์ท่วงท่าดุดันคอยติดตาม ชายหนุ่มผู้นั้นไม่กัดกลุ่มไม่ยินดี เพียงพึมพำบางอย่าง หลังพบชายชราแล้ว ก็ไม่มีท่าทีระแวดระวัง แต่กลับกลัวว่ามนุษย์เกราะแดงด้านหลัง จะกระทำให้ผู้ไม่เกี่ยวข้องตื่นตกใจ แต่เมื่อพิจารณาอย่างละเอียดก็ถอนหายใจอย่างโล่งอก ยิ้มเจิดจ้าเผยให้เห็นฟันขาวสะอาด เด่นชัดว่าไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อผู้ใด เขาชะงักฝีเท้า เป็นในให้ชายชราเดินผ่านไปก่อน รักเด็กรักคนชราหรือไม่ยังไม่เอ่ยถึง แต่เคารพผู้อาวุโสกลับมีเต็มเปี่ยม ชายชราดูคล้ายไม่ใส่ใจ แต่เมื่อเดินเฉียดไหล่ผ่านกันก็เอ่ยเสียงเบาว่า เจ้าข่าย ท่านแม่เจ้าเคยเล่าหรือไม่ ก่อนให้กำเนิดเจ้า นางฝันว่าฟ้าเปิดหลายจั้ง สี่เซียนสวรรค์ประคองตะวันมาถึง อย่าได้ไม่เชื่อ ตอนที่เจ้าเกิด ข้ามองเห็นหงชาติภาสกรขึ้นยามราตรี แสงโลหิตเวียนวน ส่วนงูขาวที่เจ้าสะบั้นตอนหกขวบ ผู้คนเล่าลือว่า เป็นบุตรไปตี้นั่นกลับเป็นเรื่องเท็จ เพื่อให้คำทำนายว่าชื่อตี้สะบั้นงูขาวเป็นจริง เป็นข้าจงใจปั่นหัวหนันไหวอีเต่าโง่เขา เจ้าข่ายอ้าปากหวอ นิ่งงันเป็นไก่ไม้ จากนั้นก็วิ่งเหยาะตามติดหลังชายชรา หัวร่อประจบถามว่า ท่านผู้เฒ่า ท่านรู้จักท่านแม่ข้าหรือ ชายชราเอ่ยเย้าเสียงเบา วางใจ ข้าไม่ใช่ท่านตาเจ้า เจ้าข่ายอีหลักอีเหลือโบกมือให้มนุษย์เกาะธาตุทองหลบซ่อน ไม่หวั่นเกรงชายชราที่ดูน้ำนิ่งไหลลึกและมีสถานะลึกลับผู้นี้ เอ่ยอย่างอายๆ เป็นท่านตาถึงดีท่านผู้เฒ่า ท่านเล่าเรื่องในอดีตของท่านแม่ข้าให้ข้าฟังดีหรือไม่ ชายชราไม่หยุดฝีเท้าส่ายหน้าตอบว่า ล้วนเป็นเรื่องน่าเศร้าน่าอนาถทรยศในรัก มีอันใดน่าเล่าน่าฟัง เรื่องเล่าก็คือเรื่องที่ตายจากไปแล้ว เล่ามากไปไม่มีประโยชน์ เจ้าข่ายเอ่ยประจบสอพลอ ท่านผู้เฒ่าทรงภูมิยิ่งใหญ่ดังคาด มิน่าหัวหน้าสำนักพยากรณ์หลวงแซ่หนันถึงถูกหลอก เรื่องเหล่านี้ช่างน่าสนใจยิ่ง ชายชรายิ้มต่อว่า เจ้านมนี่ถึงบัดนี้ยังไม่ทราบว่า ไหวนันอีแซ่หนันไหวไม่ใช่แซ่หนันหรือ เสียแรงตาเฒ่านั่นอยากประเคนหลานสาวให้เจ้า เจ้าข่ายอุทานอาเสียงหนึ่ง เอ่ยอย่างละอาย ข้าไม่ทราบว่าผู้เฒ่าสำนักพยากรณ์หลวงแซ่หนันไหว มีแซ่สองพยางค์แปลกประหลาดแบบนี้ด้วยหรือ ชายชราปัดมือไล่ เอ่ยอย่างไม่เกรงใจ อยู่ห่างข้าหน่อย รังสีสายนั้นของเจ้าเรืองรองเกินไป อย่าทำร้ายจนข้าไม่อาจเดินหมากได้อีก ยี่สิบปีมานี้ กล่าวถึงชะตาแห่งใต้ฟ้า มีเพียงสาวใช้แซ่เจียงเหนือกว่าเจ้าหนึ่งขั้น เจ้าข่ายยังคงทำท่าไม่ทุกข์ไม่ร้อน ตามติดหลังชายชราอย่างหน้าด้าน เหมือนเก็บของมีค่าได้จากริมทางกันนั้น ชายชราหันกลับมามองปาดหนึ่ง เอ่ยว่า สกุลเจ้าให้กำเนิดเด็กหนุ่มอย่างเจ้า นับว่าชะตาไม่ตกต่ำ เจ้าจงไปวัดกวนอิมปาลีที่อยู่ห่างไปสิบลี้ เมื่อครู่ข้าบอกเด็กหญิงผู้หนึ่งในบึงอ้อ ดึกสักหน่อยนางจะไปที่นั่นตามลำพัง หากนางเห็นแสงเพลิงกลางบึงอ้อ เจ้าต้องรั้งนางไว้ เด็กหญิงผู้นี้ มีชะตายุวหงสาสูงศักดิ์ขั้นสองในสามสิบหกชั้น เจ้าเลี้ยงดูไว้ข้างกายเป็นภรรยารุ่นเยาว์ได้ อีกอย่างในวัดนั้นเจ้าจะได้พบกวนอิมจากซีอี้ เจ้าสูญเสียสีมนุษย์เกาะแดงต่อเนื่อง หากได้นางคอยช่วย ย่อมไม่ต่างจากครอบครองสี่สิบมนุษย์เกาะแดง อีกสิบปี นางและอีกหลายคนจะกลายเป็นบุคคลชั้นยอดแห่งยุทธภพ ร้อยปีก่อนหน้ามีเซียนปฐพีปรากฏเพียงสองสามคน แต่ร้อยปีนี้กลับประหลาดนัก ให้ข้าลองคำนวณสี่ห้าหก เจ็ดราย อย่างน้อยเจ็ดราย รวมทั้งศัตรูแต่เก่าก่อนของเจ้า ไม่แน่ อาจมีแปดราย ปรากฏการณ์คึกคืนพันปียากพบเห็น ทั้งหมดนี้ล้วนต้องกราบไหว้ที่สองคนประทานให้ หนึ่งคนอยู่ไกลถึงชายแดนเป่ยหมัง อีกคนอยู่ใกล้เพียงสายตา ก็คือเจ้าแล้ว เจ้าข่าย เจ้าไม่ได้กำเนิดมาเสียเปล่า ซื่อจือเป่ยเหลียงจะเอาชนะเจ้าอย่างไร ข้าสงสัยใคร่รู้ยิ่ง เจ้าข่ายที่ดูคล้ายไม่เป็นพิษเป็นภัย ยิ้มถามว่า ท่านผู้เฒ่า หรือว่าใต้ฟ้าจะวุ่นวายอีก วุ่นวายกว่าสงครามชุนชิวอีกหรือ เป็นคำพูดเหลวไหลหรือเอ่ยได้แม่นยำ ชายชราเหลือบมองเพียงปาดหนึ่ง ข้าบอกว่าใช่ก็คือใช่ บอกว่าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่อย่างนั้นหรือ ไม่รู้จักคอยดูเองหรือ เจ้าข่ายยิ้มคืน กลัวจะอยู่ไม่ถึงวันนั้น ชายชรายิ้มเยาะ เจ้านี่ช่างสามัญจนน่าชวนหัว เจ้าข่ายที่วิ่งเหยาะมาตลอดทางเกาหัวแกลกๆ เอ่ยว่า ไม่น่าชวนหัว ไม่น่าชวนหัว ตอนเด็กยากจนจนชิน แค่ขี้คลานเท่านั้น แต่ข้าเห็นท่านผู้เฒ่าดำเนินมังกรก้าวพยัคฆ์เป็นยอดคนโดยแท้ ชายชราคิดกล่าวบางอย่าง ทันใดนั้น เจ้าข่ายก็เห็นภาพน่าตะลึง ชายชราที่เขาเพิ่งชม ว่าสัญจรท่วงท่างามสง่ามากสีสัน ถูกดารุณีน้อยถือดอกทานตะวัน เตะหวดลอยกระเด็นออกไป เคราะห์ดีไม่เป็นอันใดมาก ชายชราตบตบฝนผงก่อนลุกขึ้นอย่างปลอดภัย คาดว่าไม่มีหน้าสนทนาฟ้าสนทนาดินต่อหน้าเจ้าข่ายอีก รีบสาวเท้าขึ้นหน้า และภาพที่เหลวไหลกว่านั้นก็ปรากฏขึ้น แมวยักษ์ตัวหนึ่งกระโดดพรวดออกจากบึงอ้อ ตามติดอยู่หลังดารุณีน้อย ก่อนหายวับจากสายตาไปพร้อมชายชรา เจ้าข่ายที่ชะงักฝีเท้าไม่ขึ้นหน้าอีกต่อไป ได้แต่ทอดถอนใจ ท่านผู้เฒ่าขนาดลอยกระเด็น ยังสำแดงท่วงท่าเทพเซียนออกมาได้ เลื่อมใส เขาตรึกตรองครู่หนึ่ง ก่อนไปเสาะหาวัดกวนอิมแห่งนั้น อีกฟากหนึ่ง เทพเซียนในสายตาเจ้าข่ายเอ่ยอย่างจริงใจ ลูกเอ๋ย ต่อไปต่อหน้าผู้อื่น ช่วยไว้หน้าข้าสักหน่อยได้หรือไม่ ข้าถ่ายทอดวิทยายุทธที่ได้ศึกษามาทั้งชีวิตให้เจ้า ไม่ขอให้เจ้าเลี้ยงดูยามแก่เฒ่าล่วงลับ แต่ดีชั่ว ยามพบหน้าช่วยยิ้มให้หน่อยได้หรือไม่ ดารุณีน้อย ลังเลไปครู่หนึ่ง ท่าทางเอาจริงเอาจัง ฉีกยิ้มแข็งกระด้างออกมาคราหนึ่ง ชายชรากล่าวอย่างเหลืออด ช่างเถอะ ช่างเถอะ จากนั้นก็เป็นชายชราพูดเองเออเอง มีถามมีตอบ บอกเจ้าแต่แรกแล้ว ว่าซื่อจื่อเป่ยเหลียงไม่ได้สังหารง่ายๆเจ้าไพ่ไม่เชื่อ คราวนี้ล้มเหลวแล้วกระมัง ต่อไปเจ้าคิดหาโอกาสอีกก็ยากแล้ว ทางจิ้งอันอ๋องอย่าได้หาเรื่องเขาอีกเลย เจ้าเหิงยังมีโชคและความสามารถอยู่บ้าง ตัวประหลาดหวังไร้มารยาทสัญญากับฮ่องเต้องค์กร รับเพียงเจ้าเหิงเป็นบุตรบุญธรรม หากไม่ผิดจากที่คาด ต่อไปกลุ่มผู้ปรีชาจะแย่งชิงความเป็นที่สุดในยุทธภพกันอย่างคึกคัก เหมือนประชาชนร้อยปีก่อนหน้า ยากมีผู้โดดเด่นทอดตามองทุกประการอย่างข้าและตัวประหลาดหวังอีกต่อไปแล้ว วันนี้หวังมิงอินถูกเจ้าสังหาร ต่อไปเจ้ามีโอกาสถมเถ แต่ข้าเตือนเจ้าก่อน สี่เขตขั้นของขั้นหนึ่ง พวกมีหวังบรรลุเขตขั้นเซียนปัตตภี เจ้าอย่ารีบร้อนลงมือ ประการแรกกลัวเจ้าสังหารไม่ได้ ประการที่สองกลัวเจ้าสังหารแล้วยุทธภพจะขาดชีวิตชีวา อย่ามาเฮอเฮอใส่ข้า ห้ามหัวเราะเสแสร้ง ข้าฟังแล้วสะพรึง ลูกเอ๋ยเจ้าคิดดู ให้พวกเขากลายเป็นบุคคลเทพเซียนในสายตาของผู้คนทั่วล่า แล้วเจ้าค่อยสังหาร ไหนเลยไม่ใช่ดีที่สุด เจ้าหนุ่มแซ่เจ้าเมื่อครู่ยิ่งสังหารไม่ได้ ไม่เช่นนั้น ข้าจับงูขาวไปวางตรงหน้าเขาในตอนนั้นจะเหนื่อยเสียเปล่า ส่วนเรื่องยุวหงสานั่นข้าหลอกคน ใต้ฟ้านี้ไหนเลยมีวาสนาประจวบเหมาะมากมายขนาดนั้น หากมีเต็มท้องถนน ก็ไม่มีราคาแล้ว เฮ้อ ชีวิตข้าจนปัญญากับลูกสาวอย่างเจ้า ผู้ใดให้เจ้าหน้าตาคล้ายลูกสาวที่ตายไปตั้งแต่เล็กของข้าเล่า ชายชราถอนหายใจแล้วถอนหายใจอีก ถามว่า จริงสิ ตอนนี้ยังชอบสะสมปิ่นปักผมอยู่อีกหรือไม่ ดารุณีน้อยยามไม่ได้สังหารคน มักให้ความรู้สึกน่ารักไร้เดียงสาแก่ผู้พบเห็น นับว่าแผ่เมตตา รับคำอืมเสียงหนึ่ง ชายชราทำหน้าจนใจเป็นครั้งแรก ข้าคือผู้ใดกัน ข้าผู้ใช้ชิวหาสามนิ้วประหัตประหารสามร้อยหมื่นคน เป็นสามจอมมารแห่งยุคร่วมกับเพชฌฆาตสีเซียวและหานเตียวซื่อมนุษย์วิลา ในสิบสามศาสตร์แห่งชนชิว ไม่ว่าจะเป็นยุทธวิธี ปาดหรูพุทธเต๋า หมากล้อมกระบี่ ลิปิศิลป์จิตรกรรมกาบกรกวี ข้าเป็นหนึ่งถึงสามเอก ชายชรามองท้องฟ้ากระจ่างปลอดโปร่งปราดหนึ่ง รีตาพลางโพงขึ้น จะฟ้าแลบฟ้าผ่าแล้ว ดารุณีน้อยเขย่งปลายเท้า ยกดอกทานตะวันบังศีรษะให้ชายชรา ส่งเสียงเฮอเฮอ ชายชรายิ้มเบิกบาน อัศนีฟ้าฟาดกระหน่ำฉีเซียนเจินจนมอดม้วย แต่ไม่อาจปลิดชีพข้า ลูกเอ๋ยข้าบอกความลับให้ ข้าเป็นเทพเซียนตัวจริง ดารุณีน้อยไม่สนหน้าอินหน้าพรหมเตะชายชราล้มกลิ้งกับผืน คาดว่าคราวนี้ไม่มีคนนอกอยู่ในเหตุการณ์ ชายชราไม่รีบร้อนลุกขึ้น นั่งกองบนดินโคลนเอ่ยพึมพำว่า พ่อข้าเคยกล่าวว่า มนุษย์หวังให้บุตรสุดฉลาด ข้าพลาดทั้งชีวิตเพราะโกศล หวังให้บุตรธิดาโง่สุดทน เลี่ยงพิบัติพ้นมุ่งยอดเสนา วาจานี้ไฉนเพชฌฆาตไม่เข้าใจ ด้วยความสำเร็จในตอนนี้ของเขา ให้กำเนิดลูกชายคนโตสายภรรยาหลวงที่ถูกกฎเกณฑ์ รับประกันว่า ร่ำรวยสูงศักดิ์มั่นคงไปหลายรุ่น เรื่องดีได้เปรียบเช่นนี้กลับไม่เอา ไพร่จะสั่งสอนจอมมารผู้ยิ่งใหญ่ปั่นป่วนโลกาออกมาได้ เดือดร้อนสีขาเป๋ต้องเหน็ดเหนื่อยตลอนไปจนแก่ ไม่มีเวลาเสพสำราญสักครึ่งวัน ใหญ่ต้องลำบากด้วย ทว่าเห็นแก่ที่ลูกชายเจ้าทำให้ข้าพบลูกสาว หลายปีมานี้จึงไม่ได้ขัดแข้งขัดขาเจ้า ในเมื่อเจ้าได้สืบทอดบรรดาศักดิ์อย่างเสถียร ต่อไปก็ให้ลูกชายเจ้าขอพรเพื่อตนเองให้มากหน่อยเถอะ ข้ากลับอยากเห็นนักว่า เขาจะต่อกรกับยุทธภพราชสำนักและทั้งใต้ฟ้านี้อย่างไร ชายชราหันไปมองดารุณีน้อย พึมพำว่า เพื่อปิ่นปักผมเล่มเดียวคุ้มค่าหรือ นางยังคงอืมเสียงหนึ่ง ชายชราส่ายหน้าแล้วพยักหน้า โลกล่านี้ชีวิตคนเบากว่าปิ่นปักผม ถูกต้องและไม่ถูกต้อง ชายชราค่อยๆลุกขึ้น ไปเถอะ สักครู่ทหารม้าชิงโจจะอาศัยข้ออ้างปราบรังโจรเปิดฉากสังหารครั้งใหญ่ บึงอ้อแห่งนี้ปีหน้ายังคงเจริญงอกงาม แต่ชีวิตร้อยกว่าคนกลับไม่มีแล้ว